คนสมัยก่อนไม่ได้กินนมเขากินอะไรแทนถึงมีแคลเซียมเข้าร่างกายครับกินในหมูในเนื้อมีแคลเซียมไหมคำตอบคือแทบไม่มีครับแทบไม่มีครับ เราขาดแคลเซียมครับ แล้วเราควรจะกินอะไรต่อล่ะ
อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับวันนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนมเคยได้ยินว่านมมีแคลเซียมสูงแต่ดูดซึมเข้าร่างกายได้น้อยแถมมีไขมันไม่ดีเสี่ยงเป็นมะเร็งและโรคหัวใจและคนเอเชียส่วนใหญ่แพ้นมแล้วเราจะหาอะไรที่กินแทนนมแล้วได้แคลเซียมที่สูงมีอะไรบ้างโอ้โหเพจของเรานี่มีคนติดตามที่มีความรู้เยอะเลยผมไปสืบข้อมูลจากต่างประเทศมาแล้วครับมีผลวิจัยเยอะเลยเราไปหาของกินที่มีแคลเซียมสูงแทนนมกันดีกว่าครับไปดูเรื่อง ก่อนอื่นมาดูข้อดีข้อเสียของนมกันก่อนครับใช่ครับในนมนะฮะมีผลวิจัยจากต่างประเทศหลายประเทศเลยนะครับข้อมูลให้ดูข้างล่างนี้ครับ อันที่หนึ่งนมมีไขมันเยอะครับถ้าเรากินทุกวันทุกวันทุกวันจะทำให้เกี่ยวข้องกับมะเร็งต่อมลูกหมากตับและเต้านมครับในนี้เขียนว่าเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เจ็ดถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับย้ำนะครับผมไม่ได้บอกนะครับผลวิจัยบอกครับผลวิจัยออกมาเปิดเผยทั่วโลกครับคุณสามารถ Google ได้ครับอันที่สองนมมีแลคโตสเยอะครับรู้จักคำว่าแลคโตสไหมครับแลคโตสเนี่ยนะฮะคนส่วนใหญ่ไม่มีเอนไซม์ในการย่อยครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่จะไม่มีเอนไซม์ในการย่อยตอนเด็กๆทำไมกินนมได้ครับก็เพราะว่าตอนเด็กๆจะมีเอนไซม์ในการย่อยพอเราหย่านมแล้วไปกินอาหารโดยการเคี้ยวเมื่อไหร่เราจะมีเอนไซม์ในการย่อยนมน้อยลงและกลายเป็นว่าคนเอเชียแทบไม่มีแลคเตสในการย่อยแลคโตสครับก็คือคุณไม่มีความสามารถในการย่อยนมจึงทำให้นมนะฮะตกค้างในลำไส้และทำให้เกิดการอักเสบร่างกายทำให้เราป่วยนั่นเองครับและอีกอันในนมมีคาเซอีนรู้จักไหมครับในคาเซอีนก็เหมือนกันมันคือโปรตีนชนิดหนึ่งซึ่งเราไม่มีตัวย่อยครับและในนมไม่ค่อยมีวิตามินดีครับเมื่อไม่มีวิตามินดีจึงทำให้ดูดซึมเข้าร่างกายได้น้อยเมื่อเทียบกับนมแม่ครับแถมในนมนะครับยังมียาเร่งเติบโตอีกนะครับมียาปฏิชีวนะอะไรหลายอย่างที่ฉีดเข้าไปในวัวแล้วเวลามันออกลูกแล้วมีนมเมื่อไหร่ในนมก็มียาปฏิชีวนะเข้ามาให้เรากินครับตัวนี้แหละทำให้เราเกิดปัญหาเวลากินนมครับบางคนบอกฉันไม่ได้กินนมคุณกินเค้กคุณกินผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมอยู่หลายอย่างนะครับกลับมาพูดถึงกินอะไรแทนนมจะได้แคลเซียมที่ดูดซึมได้มากกว่าดีกว่าคุณลองสังเกตครับว่าคนสมัยก่อนไม่ได้กินนมเขากินอะไรแทนถึงมีแคลเซียมเข้าร่างกายครับเคยคิดมาก่อนไหมครับก่อนที่จะบอกว่ากินอะไรแทนเราต้องรู้เรื่องการกินอะไรร่วมกันแล้วจะดีหนึ่งในนั้นคือวิตามินดีวิตามินเคแมกนีเซียมโปรตีนแคโรทีนอยด์กินร่วมกันแบบนี้จะดีครับถ้ากินแคลเซียมเพียวๆจะดูดซึมเข้าร่างกายได้น้อยครับได้น้อยครับหนึ่งในนั้นมีอยู่ในปลาครับแต่ปลาเนี่ยคำถามว่าควรจะเป็นปลาตัวใหญ่หรือปลาตัวเล็กครับคุณลองคิดดูครับ ใหญ่เล็กใหญ่เล็กอันไหนคำตอบคือ ปลาตัวเล็กครับปลาตัวเล็กครับเพราะว่าในปลามันจะมีวิตามินดีด้วยและมีแคลเซียมที่ดูดซึมได้ดีโดยเฉพาะปลาตัวเล็กมันจะมีกระดูกอยู่ข้างในกระดูกเนี่ยแหละเป็นตัวที่ทำให้เราเสริมสร้างแคลเซียมเข้าร่างกายครับมาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับในปลาเนี่ยนะฮะแนะนำปลากระป๋องเพื่อไม่ลองสังเกตครับปลากระป๋องที่มีกระดูกอยู่ด้วยและกินได้ทั้งกระดูกอันนั้นจะดีมากๆเลยครับถามว่าในปลากระป๋องต้องกินเท่าไหร่นะครับบอกว่านะฮะสามถึงห้ากระป๋องโอ้โหเยอะนะวันนึงจะกินสามถึงห้าป๋องทุกวันเหรอก็คงยากใช่ไหมฮะบอกว่านะครับในปลากระป๋องเนี่ยหนึ่งกระป๋องเนี่ยจะมีประมาณหนึ่งร้อยกรัมจะมีแคลเซียมประมาณสามร้อยห้าสิบกรัมซึ่งในหนึ่งวันเราจะต้องกินแคลเซียมแปดร้อยถึงห พัน มิลลิกรัมจำไว้ให้ดีนะครับเราจะต้องกินแคลเซียมประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุต้องกินเยอะๆครับแต่ในปลากระป๋อง หนึ่งร้อย กรัมยังมีแคลเซียมแค่ สามร้อยห้าสิบ กรัมเราจึงต้องกินปลากระป๋องถึงสามกระป๋องครับถึงสามกระป๋องครับโอ้โหเยอะนะเนี่ยสามกระป๋องทุกวันคงไม่ไหวถูกไหมฮะดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงเป็นโรคภาวะขาดแคลเซียมกันเยอะครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงขาดกันประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ โอ้โหเราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยเอ้ามีคำถามต่อครับว่ากินในหมูในเนื้อมีแคลเซียมไหมคุณคิดว่ามีไหมคำตอบคือสาม สอง หนึ่งบือแทบไม่มีครับแทบไม่มีครับมาดูตัวเลขกันดีกว่าในหมูหรือในเนื้อหนึ่งร้อยกรัมไม่ว่าจะเป็นส่วนหนังส่วนตรงไหนก็แล้วแต่นะฮะสันในสันนอกนะฮะมีแคลเซียมแค่หกถึงสิบสามมิลลิกรัมเท่านั้นครับผมพูดไปนะในเนื้อหมูเนื้อสัตว์หนึ่งร้อยกรัมจะมีแคลเซียมประมาณหกถึงสิบสามมิลลิกรัมเท่านั้นครับมันน้อยมากเลยนะฮะและถ้าเราต้องการแคลเซียมแปดร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเราจะต้องกินเนื้อหมูเนื้อวัวแปดกิโลถึงสิบกิโลแปดกิโลถึงสิบกิโลโอ้โห กินไม่ไหวหรอกเนื้อเยอะขนาดนี้ถามว่าคำนวณผิดไหมผมคำนวณหลายรอบนะครับใช้เวลาคำนวณเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าคำนวณหลายรอบครับแสดงว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้กินปลาคุณขาดแคลเซียมครับกินนมก็เจอปัญหาหลายอย่างอีกนี่ครับถึงรู้ไงว่าปัจจุบันเนี้ยเราขาดแคลเซียมครับเราขาดแคลเซียมครับแล้วเราควรจะกินอะไรต่อล่ะคำตอบคือเราจะต้องกินผักกินพวกงาดำกินสาหร่ายทะเลผสมกันครับมาดูงาดำต่อครับงาดำมีแคลเซียมสูงแต่แต่แต่ฟังให้ดีฟังให้จบเพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาในการกินนะครับจะกินงาดำแล้วเสริมสร้างแคลเซียมแปดร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมที่เราต้องการในหนึ่งวันจะต้องกิน สิบถึงสิบเอ็ด ช้อนโต๊ะอ๋อก็ไม่ยากนี่แต่แต่แต่ในงาดำมีแคลอรี่สูงมากหนึ่งช้อนโต๊ะมีห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ครับห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ก็คือกินข้าวเกือบหนึ่งมื้อเลยนะครับถ้ากินสิบช้อนโต๊ะก็คือ ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่วันหนึ่งเรากินได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะโอ้กินเยอะเกินปัญหาตามมาทีหลังได้แคลเซียมก็จริงแต่ป่วยมากขึ้นไอ้ยาแล้วเรากินอะไรต่อล่ะโอ้เรื่องใหญ่นะงาดำควรจะกินเท่าไหร่ครับคำตอบคืออย่ากินเกินสองช้อนโต๊ะต่อวันครับถ้ากินเกินกว่านี้อันตรายครับถ้าให้ดีเลยหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพราะอะไรครับมีแคลอรี่สูงครับอย่ากินเยอะเกินไปครับอันตรายครับเพราะฉะนั้นเรารู้หรือยังครับว่าการที่จะเติมแคลเซียมเข้าร่างกายมันยากมากเลยมันอยู่ในผักพืชหรือปลาต่างๆแต่กินเยอะเกินไปมีปัญหาอีกครับเพราะแคลอรี่สูงเกินไปครับถ้าจะให้คำนวณมันเป็นเรื่องที่ยากและใช้เวลามากครับผมพูดสั้นๆดีกว่าครับถ้าเพื่อนๆจะกินแคลเซียมเสริมนะครับก็คือคุณจะกินครับวากาเมะถ้ากินต่อวันนะครับกินสิบกรัมจะได้แคลเซียมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมสาหร่ายโนริประมาณห้าแผ่นจะได้แคลเซียม สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิกรัมงาดำประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะจะได้แคลเซียมประมาณแปดสิบห้ามิลลิกรัมเมล็ดเจียสองช้อนโต๊ะจะได้แคลเซียมประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยมิลลิกรัมแอลมอนด์ประมาณยี่สิบกรัมก็คือประมาณสิบห้าเม็ดจะได้แคลเซียมประมาณห้าสิบมิลลิกรัมใบชะพูถ้ามาต้มประมาณหนึ่งถ้วยก็คือประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ใบจะได้แคลเซียมประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมและเต้าหู้หนึ่งร้อยกรัมจะมีแคลเซียมประมาณสามร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเพื่อนๆลองคำนวณดูสิครับว่าวันหนึ่งจะต้องกินแคลเซียมให้ได้แปดร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมคำนวณยากไหมครับยากมากเลยกินไอ้นู่นเยอะเกินไปก็ไม่ได้กินไอ้นี่เยอะเกินไปก็มีแคลอรี่สูงเกินไปแคลเซียมเพียวๆก็กินไม่ได้นะกินไม่ได้นะมันจะเข้าไปในกระแสเลือดอีกเคยเห็นไหมครับว่าถ้ากินอาหารเสริมแคลเซียมเพียวๆจะอันตรายเคยได้ยินไหมฮะ กินแคลเซียมเพียวๆ อันตรายยังไงนะครับ มีผลวิจัยจากที่นี่ครับ Journal of the American Heart Association นะฮะแคลเซียมเพียวๆเกิดนะครับการเสี่ยงหลอดเลือดหัวใจตีบแตกตัน กล้ามเนื้อหัวใจเกิดปัญหาขาดเลือด เพราะแคลเซียมไปอุดตันเส้นเลือดครับ เกิดหินปูนในเส้นเลือดเห็นไหมฮะเกิดหินปูนในเส้นเลือดโอ้อันตราย ดังนั้นแคลเซียมจะต้องกินเพียวๆไม่ได้ พูดใหม่ครับ แคลเซียมกินเพียวๆไม่ได้ จะต้องกินกับวิตามินดีกับวิตามินเคและคาโรทีนอยด์และแมกนีเซียม มีปัญหาอีกครับ นิ่วในไตอีกนะฮะ แคลเซียมสูงในเลือดเรื้อรัง เพื่อนผมคุณอิทธิพล แกก็เป็นโรคแคลเซียมอุดตันเส้นเลือด เกือบเสียชีวิตแล้วต้องไปผ่าตัดกะทันหัน โอ้โห สรุปครับ คนปัจจุบันนี้ขาดแคลเซียมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยากกินแคลเซียมจากนมก็มีปัญหาอีก ไขมันเยอะเกินไป มีแลคโตส มีคาเซอีน ซึ่งดูดซึมไม่ได้ และทำให้ร่างกายอักเสบอีก เราจะไปหาแคลเซียมจากที่อื่น ในงา ก็มีแคลอรี่สูงเกินไปอีก ในหมูในวัวแทบไม่มีแคลเซียมเลย มีแค่ หกถึงสิบสาม มิลลิกรัมเท่านั้น ซึ่งใน หนึ่ง วันเราต้องการ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัม กินในปลากระป๋องที่มีวิตามินดี สารอาหารครบถ้วน แต่ต้องกิน สาม กระป๋องทุกวันก็ไม่ไหวอีก กินในผักต่างๆ ก็ต้องกินผสมกันหลายๆอย่างในแต่ละวัน ที่ผมบอกไปในเมนูเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องที่ยากเห็นไหมครับ ถอดใจเลย ทั้งๆที่เราขาดแคลเซียม ขาดแคลเซียมมีปัญหานะครับ ขาดแคลเซียมนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจ โรคประสาท โรคประสาทที่คุณมีปัญหา แล้วก็โรคมีภาวะกล้ามเนื้อเกร็งกระตุก ฟันผุ ฟันเปราะ กระดูกพรุนกระดูกหัก มีผลวิจัยครับว่าคนส่วนใหญ่นะครับก่อนเสียชีวิตจะติดเตียงประมาณ แปดถึงสิบ ปี เพราะว่าเราเดินไม่ไหวครับ เพื่อนๆเห็นไหมผู้สูงอายุเดินไม่ไหวเพราะนะฮะขาดแคลเซียมเพราะว่ากระดูกเขาไม่มีแรง มีปัญหาเรื่องกระดูกมากๆเลย เราจะต้องรีบกินแคลเซียม เพราะถ้าเราอายุมากขึ้นแล้วเติมมันเติมยากมากนะฮะ พูดมาถึงตรงนี้ก็มีคำถามอีกครับว่า แล้วเราควรจะกินอะไรล่ะคำตอบก็คือกินอย่างที่ผมบอกไปสลับไปสลับไปนะฮะ แต่ว่ามันยากมากเลยนะฮะ ก็พยายามกินเยอะๆครับ ก็ต้องมีคนถามว่าคุณฟูจิกินยังไง ผมก็บอกว่ากินตามเมนูที่บอกไปนะฮะ แล้วผมก็รู้ว่าผมยังขาดแคลเซียมอยู่ วิธีการก็คือมนุษย์ก็ฉลาดอีกครับ ไปหาอาหารเสริมที่มีการเติมแคลเซียมได้ดี โดยการใช้คาโรทีนอยด์หรือคุณเคยเห็นไหมฮะ มีพืชบางชนิดที่สามารถเสริมสร้างแคลเซียมแล้วดูดเข้าร่างกายได้เยอะไปสกัดออกมา โดยใช้วิตามินดี วิตามินเค คาโรทีนอยด์แมกนีเซียมต่างๆนี้มาผสมให้เป็นสูตรที่มี balance มีความสมดุลกัน นั่นก็คือตัวนี้ครับ ตอนนี้ผมพูดมายาวพอสมควรแล้ว วันนี้ไม่มีเวลาที่จะอธิบายว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเจ๋งขนาดไหน เพราะถ้าคุณกินแคลเซียมเพียวๆหรือไม่ถูกสูตรนะก็จะดูดซึมแคลเซียมเข้าร่างกายได้ยาก เข้าร่างกายได้ยาก แถมทำให้แคลเซียมเข้าไปอุดตันในเส้นเลือดอีกนะครับ กินแคลเซียมที่เป็นอาหารเสริมต้องรู้สูตรจากนักวิจัยที่มีความรู้นะครับ อันนี้ก็คือมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ แน่นอนต้องกินเมนูที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้บวกอาหารเสริม และจะทำให้คุณแข็งแรงเกี่ยวกับเรื่องแคลเซียมครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจไอ้แคลเซียมตัวนี้นะครับ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นความรู้ประมาณนึงให้เพื่อนๆหาวิธีการกินแคลเซียมของเพื่อนได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมตัวนี้ มีคนมาถามว่าผมกินอะไร ผมก็ตอบไป แล้วก็มีคนฝากซื้อกันเยอะ พอมีคนฝากซื้อกันเยอะ ก็เป็นที่มาของผมซื้อมาเพื่อให้ทุกคนได้ซื้อในราคาที่เอื้อมถึง วิธีการที่เพื่อนๆจะซื้อจากผมก็คือ ข้างล่างนี้จะมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์และกดเพิ่มเพื่อน กดแชท เมื่อกดแชทแล้วข้างล่างจะมีข้อความให้เพื่อนเติมข้อความว่าขอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมแคลเซียมสูตรสมดุลจากญี่ปุ่น แล้วผมจะส่งวิดีโอให้กับเพื่อนๆครับ แล้วเจอกันในวิดีโอครับ